สบายดีท่านผู้ชมที่ฮักแพงทั้งหลายเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวลาว Channel เนาะ บ้านสาวลาว Channel เนาะ มื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าเนาะของมื้อพักของอาทิตย์แล้วเนาะ ข้าพเจ้าก็พวมย่างออกกำลังกายแล้วก็ต่างไปตลาดเลยเนาะ ไปตลาดไปซื้อหมากไม้ซื้อผักหั้นแหละท่านผู้ชม ก็เลยว่ารีวิวถนนหนทางให้เบิ่งในช่วงเช้าเนาะ ก็อากาศสิเย็นๆได้นี่เนาะ ช่วงนี้ใกล้สิฮอดยามหนาวแล้วท่านผู้ชม มันจะมีดอกไม้เนาะบานเดะ อืม แต่ก็บ่ทันบ่ถึงขั้นว่าหนาวแรงเอาแท้เอาว่ายังเทื่อเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นท้ายเดือนตุลาแล้ว ยับจ้อมอเข้ามาเดือนสิบเอ็ดเนาะ เดือนช่วงฤดูหนาวก็เริ่มมาละเนาะ เก็บภาพมาให้ชมนำกันท่านผู้ชม การใช้รถใช้ถนนอยู่นี่เนาะ
ดอกไม้งามหลายท่านผู้ชม สบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ เก้าโมงกว่าๆ เก้าโมงเช้าเนาะ ดอกไม้ออกดอกงามแล้ว
โดยรถเมล์ไปแล้วเนาะ รถเมล์ไปแล้ว ส่วนหลายรถเมล์สิว่างเนาะ ว่างบ่อนนั่งหั้นนะ แล้วเขาเจ้าก็มาขี่แต่รถจักรไฟฟ้านี่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าข้อยสิขี่รถเมล์ลองเบิ่งเด้อเนาะ ยังว่าอีตนเขาเจ้าอยู่บ่มีคนขี่
ดอกไม้ปงบานงามละท่านผู้ชม ดอกไม้บานซะดอก เว้าผิดว่าดอกไม้ปง ดอกไม้บานแล้วเด้เนาะ สีบัว
รถจักรไฟฟ้าจอดนำหมู่นี้บ่เสียเนาะ บ่เสียท่านผู้ชม ใส่กุญแจใส่หยังล็อกไว้เนาะ รถเมล์ไปอีกแล้ว ว่างจะไปเต็มตอนใดน้อ อยากรู้เด้ ช่วงนี้กำลังเห็นดอกไม้งามๆท่านผู้ชม ต่อไปก็สิท่าเบิ่งอีกว่าจะมีดอกไม้งามๆแบบใดอีกบ่ หรือว่าใบไม้สิหล่นหลายบ่หั้นนะ เนาะ แล้วจะมาเบิ่งนำกันเนาะ ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมถนนหนทางอยู่ประเทศจีน อันนี้แม่นถนนหนทางกายโรงเรียนเกษตรไปเนาะท่านผู้ชม ตอนนั้นเขาเจ้ากั้นไว้เนาะหนทางนี่นะเนาะว่าซ่อมแปลงปูยางนั่นแหละ เดี๋ยวนี้นี่ เอ่อ เขาเจ้าเปิดให้ชมใช้แล้วเด้ เด้ แต้มลุงแต้มลายหยังเรียบร้อย ทางม้าลายเรียบร้อยแล้ว เปิดให้ใช้ละ ลาดยางละ กว้างขวางปานหยังบัดนี้ เขาเจ้าเฮ็ดหยังก็แล้วไวไวอยู่นี่นะ สร้างถนนหนทางบ่ ขุดท่ออันนั้นนี่นะ บึดเดียวได้แล้วไวอยู่จีนนี่นะ นี่แบบนี้แหละเนาะ ย่างไปตลาดตอนมื้อเช้าเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อ้าวสวยๆแล้วเด้ ต้นไม้ก็งาม เพิ่นตกแต่งงามแล้วบ่ถนนหนทางบ้านเพิ่นเนาะ ท่านผู้ชม
หลายแท้หลายว่า รถจักรอยู่นี่ ส่วนหลายเขาเจ้ามักขี่รถจักรไฟฟ้า เอาแท้เอาว่าเนาะ อยู่นี่นะกวางซี แต่ว่ามันก็สะดวกหั้นแหละ คันเราบ่ เราขี่รถนี่หนักเครื่องหนักของไปตลาดมา เราก็สแกนเอาเมือนี่น่ะเดะ คันเราบ่ได้ซื้อนะ เราก็มีแต่ขี่รถสาธารณะ คันซื้อก็สิแบบนี้แหละ นี่แบบเขาเจ้านี่แหละ เขาเจ้าซื้อขี่มันก็คุ้มค่าหั้นแหละ สะดวกเนาะ
มาฮอดนี่ละกำลังสิเข้าตลาดละท่านผู้ชม ตลาดผักตลาดหมากไม้เนาะ ซี้นปลาก็มี แต่ว่าส่วนหลายมานี่ก็สิได้ซื้อแต่ผักกับหมากไม้หั้นแหละ ซี้นบ่ได้ซื้อจักเทื่อ หิ้วจนว่าหนักจนว่าเต็มมือก็เลยว่าได้บ่ครบหั้นนะ เครื่องนะมายามใดก็บ่ครบ อันใดก็สะออนมันถูกเด้เนาะ ข้อยก็มาจอบเอาแหล้วเนาะ ช่วงนี้กำลังถูกนี่นะ สิเก็บตลาดแล้วได้นี่ ฮอดแล้วฮอดแล้วท่านผู้ชม แบบนี้เลยเนาะ นี่แหละซื้อผักซื้อหยังเห็นบ่ เขาเจ้าก็เก็บไปแน่แล้วเนาะ เก็บเครื่องเก็บของแล้วได้นี่ มื้อนี้ข้อยมาสวยแด่เนาะ เด้หมากเสาวรสเนาะ สิเอาส่ำนี้ก่อนเด้อ คือสิบ่ได้ถ่ายแล้ว เลาะซื้อเครื่องก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ๊ายบาย